ก็นะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผมคุณป้าดวงรัตน์นะครับ ผม ที่มอบสับปะรดนะครับ ผมให้กับนำโชคนะครับ ผมแล้วก็น้องคูณทรัพย์นะครับ ผม ครับกราบขอบคุณป้าดวงรัตน์มากๆนะครับ ผมอันนี้คือน้องคูณทรัพย์นะครับ ผม นะครับขอให้ป้าดวงรัตน์นะผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผม ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมเลยหน้าที่การงานก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ผม นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมเงินไหลมาเทมานะครับ ผมป้าดวงรัตน์นะครับกราบขอบคุณมากนะครับ ผม <coughs> นี่นะครับผม น้องคุณทรัพย์นะครับ
เดี๋ยวก่อนจะไป ไม่ได้
หกสิบ นี่นะครับ ผมหนึ่งรถนะครับ ผมคุณป้านุรัตน์ใจดีมอบให้นะครับ ผม <laughs> ดู <laughs> ดูดูดู น้อง <laughs> เกือบไป โอ้ น้องหมามานะครับ ผมก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับ ผมช้างกับหมานะครับ <laughs> คุณทรัพย์เราไล่ไปแล้วนะครับ ผมกระจายไปคนละทางนะครับ ผมน้องหมาสามตัว <laughs> กราบขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ผมที่มอบสับปะรดให้กับ ครอบครัวนำโชคนะครับ ผม ก็เป็นของนำโชคกับคูณทรัพย์นะครับ ผมกราบขอบคุณ ป้าดวงนัดมากๆนะครับ ผม ขอบคุณครับ